สวัสดีครับ พบกับเราช่องพ่อใหญ่ ทองคำ channel นะครับผม พบกับเราครับ เอาน้ำไปฝั่งนู้น น้ำไปฝั่งนู้น พลายไชยครับ หรือว่าซุปเปอร์แมนของเราได้เดินทางมาถึงที่ใต้สะพานของบ้านท่าลาดแล้วนะครับ อาบน้ำ บ่กินน้ำบ่อ้วน อ้วนครับ ทีมงานของเราก็ดูแลอยู่
หลายเดือนครับผมที่ยังไม่ได้โดนน้ำ
น้ำบ่กินนะครับ อาบน้ำไปก่อน ขูดเอาดี
หลายเดือนครับยังไม่ได้อาบน้ำ
อ้วนอยู่ดีสร้างเนาะ
เด้ ไปหาน้ำ เด้ ไปหาน้ำ
อ้วนนะครับ อ้วน ส่งบ่ยาวบ่
ตามหางตกๆ คือจ่อยเนาะ
ส่งแม่นอยู่ ช้างไม่ผอมนะครับ ช้างอ้วน เต็มเลยเนาะเฟ่เนาะ ทีมงานก็กำลังช่วยกันอาบน้ำให้พระพายอยู่นะครับ
นี่ข้างหน้านี่ ข้างหน้า
ช้างบ่ฮอดน้ำบ่
บางเดี๋ยวเพิ่นเอาของนี่
แม่นบ่
ครับ เพิ่นเอาของ
ช้างไม่ค่อยได้ขึ้นครับ ไม่ค่อยได้ขี่ น้ำก็จะเป็น โอ้ คาเฟ่ อย่าไป อย่าไป
โอ้ย ไปว่ะ เฮ้ยเนาะ
อย่าไป สร้างจก สร้างจก
มันสิจกเลยเดียว
บอกกันนะแม่ บอกกันนำ บอกกันนำ บอกกันด้วย บอกกันด้วย
เอานี่มาทุกงานเลยนี่
บอกกันนำ บอกกันนำ บอกกันนำ
ไปใส่
รถตกใจ ตกใจ
มันลงมามันเสียเปรียบได้เลย ฮะ แจ้งคลิป
บ่สร้าง ย่ามไอ้คนอยู่ทางพุ่นจะแจ้งจะสร้างเสียว
เอาอีกบ่
มึงแล้ว แต่มึงเลย มันถูกเอาถูกเอารถอะ
เอามาอีก เอามาอีกซั่น ตาบิ๊ก
ไม่คนแบกแล้ว
ไปตักมาอีกตักมาอีก นี่ก็อาบน้ำก่อนนะครับเพราะว่าดินเยอะนะครับน้องก็เอ้ยพ่อพายก็ น่าจะไม่ค่อยได้อาบน้ำเท่าไหร่ เนื้อตัวแห้ง แม่นครับ ช้างนี้รักษางาดีมากไม่มีการสึกเลยบ่บางเลยเว้ยอ้วนเนาะ
ปกติมันนอนต้อง
ย่านมันตำเสาสะพานนี่ ถ้าเสาสองอันอยู่หันมันตำมันมาถึง
งาสวยมากหล่อมากเลย งาน่าจะประมาณเมตรหนึ่ง งางอนสวย ข้างๆไม่มีรอยสึกรอยบางเลย
จะนับขนม
จะนับจะน้อยเลยนะ พ่อพาย อยู่เดี๋ยวเราจะเข้าโรงเรียนให้เป็นคนดีเด็กดีนะ พอเจอค่อยๆเทใส่ลาดหัววะลูก ลูกจืด อาบน้ำให้เย็นตัวสบายตัว เราก็
ที่ขายกล้วยอยู่นั่น
ยังไม่สามารถที่จะเอาลงแม่น้ำใหญ่ๆได้หรือว่า
เราจะตาม
เอาไปน้ำสายยางได้นะครับ
ผู้ผาหมู่บ้านบ่ นี่ได้
เราต้อง ค่อยๆ อาบให้พ่อพายนะครับแล้วก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับปรับความเข้าใจ
เพราะว่าถึงจากร่วมมาก
ในระยะเบื้องต้นหรือว่าขั้นแรกก่อนนะครับ
แค่นี้ล่ะเดี๋ยวว่าขายหมูขายหยา
แล้วเราก็จะ
ขายหยา ที่เราเนี่ย
ค่อยพาพ่อพายออกเดินครับออกกำลังกายนะครับ
เขาว่าผู้หนารถมีแต่คนรอๆเขาอ่ะ
แม่น
หนาวัด
บ้าน ไปบ้านเขาก็เป็น เออเขามี เพราะว่ายังว่าเขาเป็นโจ้เนี่ยไอ้ เดินหน้า 2 ก้าวถอยหลัง2
นอนนิ่งๆลูก
ก้าวแล้วก็โดดใส่
ตอนนี้พ่อพาย
ตัวละพัน ตัวจริงเติมจริงถอยหลัง
เอาไปสาดตั้งพลกันเลยนะจืด
กระโดด เป็นเด็กดีก็นอนได้จากธนาคารเลย
อาบน้ำมาเย็นตัวนะพ่อพายชัย ไปสิโอ้ว่าแต่จะภาษาต้อง ค่อยๆทำ ค่อยปรับความเข้าใจเรียนรู้กันไปนะครับอีกไม่นานเราก็คงจะได้พาพ่อใจ เฮ้ย <laughs> ขอไป พาพ่อพาย พายชัยหรือว่าพายซุปเปอร์แมนออกเดินนี่นะครับวันนี้ก็วันแรกนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อคืนเอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นพ่อพายลุก ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเรียนรู้กันไป เราก็ยังไม่รู้จักนิสัยใจคอของเขาเลยนะครับผมมาถึงก็ ต้องมัดต้อง save ไว้ก่อนครับ
มัดได้บ่
เพื่อความพร้อมแล้วก็
แกะจะตั้งแง่หมดแล้ว
พอแกะออกไปมาได้เราก็ จะออกเดิน
ว้าว
เดี๋ยวที่
วันที่ครับมัด
กล้าขี่บ่
ว่าทำมันแล้วก็ขี่เลย
มาเรียกที่เลยเหรอ
มันเสียเปรียบมันสิ
อ๋อเดี๋ยวเบิ่งมีวิธีก่อนมีวิธีอยู่มีวิธีอยู่
เอา
มัด
นี่
ไปครับ สุดมุกิสัต
จับคอกับขาแม่เด้อ
เอานี่
พอครับค่ะ เดี๋ยวเราจะมัดใหม่ก่อนนะครับ
โอ้ยตัวนี้เราจำได้นี่ไอ้กระแพงเก๋ รุดบ้องนี่
เอาแง่มา
ของติโต้งของติโต้ง
โอ้ยมันเป็นของมืออาชีพ
<laughs> ของไผ่ของไผ่
กระแพงเตะทีเดียว มากระเด็นออกเลยเนาะ
ตอนนี้เรากำลังจะมัดขาลังใหม่นะครับเพราะว่า
เสียครับยังไงบ่
save เพื่อการหลุดนะครับ เราจะปรับความเข้าใจกับน้องครับ กับพ่อพายนะครับ โอ้เข้าใจก็พูดผิดพูดถูกเนาะ พาย มัดปอกที่เรามัดไว้ save ไว้นะครับน้องยัง
เอาไม่ได้
เอ้ย <laughs> พ่อพายยังขึ้นไม่ได้นะ ขึ้นไม่ได้ต้องระวังกันก่อน เพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวเจ้าตัวนี้
ทั้งคนและช้างนะครับ
มันก็คือที่โต้เอิญเอาปามมา
ต้องอยู่ในความดูแลของคนเยอะนะครับดูแลอย่างใกล้ชิดเลย ไม่รู้จักนิสัยใจคอกันมาก่อนนะครับ ไม่รู้จักนิสัยใจคอมาก่อนแล้วก็ยังไม่รู้จัก เลยนะครับว่าพ่อพายเขามีนิสัยยังไงรู้แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะ ดุนะครับ
ยก
ใช้ได้อยู่นะเป็นมวยนะครับผมภาษาบ้านเราก็เป็นมวย เพราะว่าทีมงานของเราก็ไม่ประมาทนะครับอาศัยคนเยอะไว้ก่อนนะครับ
เรื่องของตังเราต้องคนหนึ่งฟังขึ้น คนหนึ่งเลย
ค่อยถ้อยทีค่อยอาศัยกันค่อยทำไปก่อน
หามใจยัง
ฝึกการทำไปเรื่อยๆ
อ๋อเผื่อมันคงมาเคลียร์
เนาะย่ำนั่นก็หางว่าถึงหางอีกโทษน้องอีก
โอ้ สีส่งแม่สีส่งมา
<laughs>
เต็มหน้าเลย
เป็นกำลังใจให้ควานโต้งโอ้ควานโต้งสุดยอดเลยอ่านเกมดี
มันจะล้มเลย
ไว้ใจนะครับไว้ใจประตู
ไว้ใจควานโต้งได้กับควานอ้วน
ได้ก็ตามมันเราอัดเกี่ยว นี่วัดตัวเหนียว
มัดปอกขาหลังใส่ปอกขาหลังก่อน
เอา
ตกใจคาดตกใจคาด เพื่อความมั่นใจและเพื่อความปลอดภัยครับเราต้อง เซฟอย่างดีเลยครับ แต่ว่าอีกไม่นานเกินรอนะครับเราก็จะพาออกเดินให้ ได้รับดูรับชมกัน แต่ตอนนี้ ยังอยู่ในความต้องระมัดระวังกันก่อน ครับแม่ หล่อมาก รูปหล่อเนื้อตัวดำงายาว
แดกกว่าไหมพี่
สง่านะครับพ่อพายพายชัยหรือว่าพาย ซุปเปอร์แมน
ว่า
เอาตัวนี้แล้วนี่หมู
เรา
เอาตัวนี้ออกก่อน
เอาข้อเอาเสียบใหญ่เราก็
แมน ล็อกข้อเสาหนึ่งล็อกง่าเสาหนึ่ง เราจะล็อกคอไว้ก่อนนะครับแล้วก็ล็อกงาก่อน โยนหญ้าโยนน้ำให้ไปก่อนทำ อาบน้ำอาบอะไรทำความคุ้นเคยก่อนนะครับผม ไม่ใช่ว่ามาถึงวันแรกเราจะเข้าขึ้นขี่ได้เลยนะครับไม่ได้นะครับ อันตรายนะครับผม ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ศึกษากันดู ศึกษาดูใจกัน พอสมควรนะครับ ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าอีกไม่นานเกินรอนะครับเราก็จะสามารถ เอาออกเดินได้นะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามและรับชมกันต่อไป ก็เราก็อาศัยคนเยอะไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่า ช้างเป็นช้างตัวใหญ่ ตัวโตนะครับเราก็ คนสองคนก็น่าจะไม่ทันนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับขวัญแจ็คก็ ขอขอบคุณแม่ทุกการติดตามและรับชมนะครับผมก็
เอาออกภาคใต้แทงออกเข้ามา
อย่าลืมกดติดตามนะครับผม
บนไหน
เริ่มกดติดตามช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel ด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้กับ เราแล้วก็ทีมงานของเราด้วยนะครับผม
เอานี่
สำหรับคลิปนี้ควานแจ็คก็ต้องขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ